ครับวันนี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่าโปรแกรม Head Unit ครับ บนหน้าจอรถ Neta V จากนั้นเราเข้าไปที่ Setting ครับ ไปที่กราฟิก ตรง Render Surface ปรับเป็น Surface Surface View ครับ ตรง Pixel Density ปรับเป็น ร้อยหกสิบ ตามนี้เลยนะครับ ตรง Full Screen Mode ปิดครับ Margin ไม่ต้องตั้งค่าครับ เอาแบบนี้เลย ส่วน Day Night Calculation Method ให้ปรับไปที่ Screen Brightness